Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra หรือ iPhone 16 Pro Max เครื่องไหนจะถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอออกมาได้ถูกใจคุณกว่ากัน คลิปนี้นะคะอุ้มทำออกมาเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยคุณสามารถดูจบแล้วเลือกได้เลย ว่าคุณชอบกล้องตัวไหนนะคะ บอกก่อนว่าทุกอย่างที่อุ้มถ่ายในวันนี้ก็คือถ่ายโหมดออโต้ทั้งหมดเลย เหมือนเราไปเที่ยวนะคะ กันตามปกติแล้วก็กดถ่ายภาพกดถ่ายวิดีโอนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า งั้นเรามาเริ่มกันที่การถ่ายภาพคนนะคะ จริงๆเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของการซื้อมือถือนาทีนี้เลย และทั้งสองตัวนี้ด้วยความที่เป็นตัวท็อปเป็นเรือธงทั้งคู่ จริงๆค่ะ อุ้มว่าก็ถ่ายออกมาไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะ ซึ่งจริงแล้วอ่ะ อย่างฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ใช่ไหมมันจะได้เรื่องของความใสมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวอุ้มลองดูให้ดู skin tone นะคะ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปให้ดูนะ ของทั้งคู่เลยว่า skin tone เป็นไงบ้าง ดูภาพรวมใกล้เคียงกัน แต่พอเราซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นเลยว่า skin tone เนี่ยของฝั่ง Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่าฝั่ง Apple ซึ่งทำได้ดีกว่ามานานแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ดีกว่าไปเรื่อยๆ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราดูจังหวะย้อนแสงแบบนี้บ้าง จริงๆเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากนะ แต่ว่าถ้าย้อนแสงสไตล์นี้ อุ้มแอบรู้สึกว่าฝั่ง iPhone นะคะ จะค่อนข้างทำนะ ผิวโดยรวมนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยด้านหลังได้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรูปนึงนะคะ ไปดูต่อไปดูต่อ อันนี้ก็ยังเป็นระยะ ห้า เท่าอยู่นะคะ สวยทั้งคู่เนาะ อันนี้เนี่ยให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงปลอยผมพี่บีมค่ะ แตกต่างกันเลยนะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง ตรงนี้ถ้าเป็นฝั่ง iPhone เขาทำยังไง เขาตัดไปเลย <laughs> อะไรที่มันยุ่งๆแบบนี้ iPhone บอกว่าไม่เอาจ้าตัดไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครเนี่ยพูดเรื่องของการเก็บขอบ อันนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าฝั่ง Samsung เนี่ยเก็บขอบเก็บปลอยผมเนี่ยได้ดีกว่า แล้วถ้าเรามาดูรายละเอียดนะคะ ตรงเสื้อพี่บีมตรงนี้หนึ่งอ่า อุ้มซูมเข้ามาให้ดูนะคะว่าเป็นไงบ้างปึ๊บ อ่า แต่ถ้าเราดูรายละเอียดแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าฝั่ง iPhone เนี่ยเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้ดีมากกว่านั่นเอง ไปกันต่อไปกันต่อ จริงๆเนี่ยอุ้มถ่ายมาเซตนี้ก็หลายภาพอยู่เหมือนกัน อันนี้อุ้มว่าใกล้เคียงกันนะคะ มาดูการถ่ายภาพย้อนแสงกันบ้าง ย้อนแสงช็อตที่หนึ่งเนี่ยที่ยังไม่เข้าหน้า อุ้มยังรู้สึกว่าฝั่ง เออจริงๆใกล้เคียงกัน แค่อุ้มชอบสีนะคะ ตรงพระอาทิตย์เนี่ยของฝั่ง iPhone มากกว่า แต่ทีนี้พอมันจับหน้าได้ทุกอย่างเปลี่ยนเลย เพราะว่าฝั่ง Samsung นะคะ หน้าขาวแบบนี้ แล้วก็ยังเห็นนะคะ ด้านหลังเนี่ยที่เป็น sunset เนาะ เป็นพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนฝั่ง iPhone เห็นไหม หน้าพี่บีมเนี่ยค่อนข้างคล้ำขึ้นมาทันทีนะคะ <laughs> พอเป็นรูปนี้ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อุ้มขอมาที่ part ของฝั่งนี่กันบ้าง นี่เป็นรูปไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อันนี้ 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 ให้ดูเป็นช็อตเดียวกันนะคะ โอเค ถ้าเป็นช็อตนี้ อุ้มย้ายเนี่ยจากนครสวรรค์นะคะ ไปที่ญี่ปุ่นกันบ้าง ทีนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนาะ ดู <laughs> ตรงนี้ เห็นสีฟ้าตรงนี้ไหม และเห็นสีฟ้าตรงนี้ไหม และเห็นนะคะ ซากุระนะ สีชมพูไหม และเทียบกับซากุระของ iPhone เป็นไงบ้าง อุ้มว่าร้อยทั้งร้อย อุ้มให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน ฝั่ง ผู้หญิงยังไงก็ต้องชอบนะคะ ฝั่ง Samsung มากกว่า ข้อหนึ่งเลยคือ skin ดีกว่านะคะ skin ดีกว่าซากุระสวยกว่าโดยที่ไม่ต้องปรับอะไร สีฟ้าที่ชัดเจนกว่า และถ้าถามว่านาทีนั้นที่อุ้มกดถ่าย ฟ้าไหนเป็นฟ้าที่ถูกต้องนะคะ ก็คงต้องบอกว่าฟ้าฝั่ง Samsung เนี่ยแหละคือฟ้าที่อุ้มเนี่ยเห็นจริงๆนะคะ เออ อันนี้ชัดเจนเลยเนาะ ดูหัวเหม่งตรงนี้กับดูหัวตรงนี้นะ เราก็อยากได้นะคะ หน้าตาที่สดใสสดชื่นใช่ไหม ทีนี้มานี้กันบ้าง ช็อตนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ จริงๆฝั่ง Samsung เนี่ยจะสามารถเก็บระยะไกลอย่างนี้คือเป็นการถ่ายนะคะ ที่ระยะ หนึ่ง เท่านะ ก็ใกล้เคียงกันเนาะ ทีนี้ค่ะการถ่าย Portrait นะคะ ฝั่ง Samsung เนี่ยจะถ่ายทั้งหมด สี่ ระยะด้วยกันก็คือ หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่า แล้วก็ ห้า เท่าใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยฝั่ง iPhone เนี่ยจะถ่ายที่ระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า แล้วก็ ห้า เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ที่เมื่อกี้อุ้มให้ดูนะคะ อันนี้คือระยะ หนึ่ง เท่าทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นระยะ สอง เท่าทั้งคู่นะคะ สวยเหมือนกันเลยนะ ถ้าดูแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าฝั่ง Samsung อมเหลืองนิดนึง นิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ระยะ ห้า เท่า อ่า ที่ระยะ ห้า เท่าเนี่ย อืม ขอให้ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไง ปึ๊บ อ่า ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าฝั่ง iPhone ก็ทำได้ดีเหมือนกันเนาะ เออ แต่ว่ารายละเอียดนะคะ อันต่างๆนานาตรงเนี้ย รายละเอียดของฝั่ง Samsung นะคะ จะค่อนข้างชัดเจนกว่านะ แต่อุ้มชอบสีนะคะ ของหมวก ชอบสี skin เนี่ยของฝั่ง iPhone นะคะ สำหรับรูปนี้ ทีนี้ถ้าย้อนแสงแบบย้อนแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รูปนี้อุ้มว่าฝั่ง iPhone เอาไปกินนะ เออ คืออย่างที่บอกไปละค่ะว่าถ้าเป็นการถ่ายภาพธรรมดาก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าจะไปวัดกันนะคะ อุ้มว่าเป็นที่สภาพแสงอย่างภาพนี้ โอ้โห ใกล้กันมากเลยไหม อุ้มว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะ อันนี้คือระยะ สอง เท่านะคะ ใกล้กันมากเดี๋ยวนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาที่ระยะ ห้า เท่าบ้างนะ ห้า เท่าเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราถอยออกไปนิดนึง เป็นจังหวะ ห้า เท่าเหมือนกัน แต่ว่าอุ้มถอยออกไปให้เป็นช็อตครึ่งตัวนะคะ ก็ทำได้สวยงามทั้งคู่เลยนะ ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดีนะคะ มีความใกล้เคียงกันมาก ทีนี้มาไล่ดูแสงน้อยกันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะคะ แสงน้อยเนี่ยจริงๆทั้งคู่ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเหมือนเหมือนกันนะคะ ถ้าบางภาพอ่ะอย่างภาพนี้ก็ต้องบอกว่าฝั่ง Samsung ทำเรื่องของสีได้ดีกว่าเห็นไหม ฝั่ง iPhone เนี่ยไปแล้วนะคะ ก็จะออกมีความอมเขียวจัดๆแบบนี้เลย เพราะว่าไฟเนี่ยเป็นสีออกเขียวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง ซัมซุงเนี่ยจะเก็บ white balance เนี่ยกลับมาได้ดีกว่านะคะ ภาพนี้เดียวอันนี้ก็เดียวเช่นกัน ภาพนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะชอบ Samsung เพราะว่าตรงตัวบุคคลนะคะ กับการไล่แสงเนี่ยมันดูมีเสน่ห์ใช่ป่ะ บางคนอาจจะชอบ iPhone เพราะว่ารู้สึกว่าภาพทั้งภาพนะคะ โดยเฉพาะสีเนี่ยของตรงขวดตรงเนี้ยมัน balance กันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นปีนี้สำหรับการถ่ายคนนะคะ ก็มีชนะมีแพ้กันไปคนละอย่างสองอย่าง คุณลองเลือกดูว่าคุณชอบอันไหนมากกว่ากัน งั้นไปกันต่อนะคะที่การถ่ายภาพเซลฟี่กันดีกว่า จริงๆทั้งคู่นะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากัน เพราะฉะนั้นใช้อารมณ์ในการตัดสินได้เลยว่าคุณชอบภาพไหนนะคะ อย่างภาพแรกอันนี้ถ่ายกับภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมสำหรับเองค่ะ ก็ จริงๆฝั่ง iPhone เนี่ยมันจะดูอมฟ้ามากกว่า ฝั่ง Samsung เนี่ยจะดูอมเหลืองมากกว่า ทีนี้อะไรที่เหมือนของจริงนะคะ ภาพนี้เนี่ยอุ้มให้ฝั่ง Samsung เนี่ยที่ดูเหมือนที่ของจริงเหมือนตาเห็นมากกว่า แต่ว่า skin tone ก็ต้องให้ฝั่ง iPhone เขานะคะ เขาทำ skin tone เนี่ยแบบย้อนแสงหน่อยๆได้ดีจริงๆ ดียังไงอ่ะลองดูภาพนี้ค่ะ ชัดเจนเนาะพระอาทิตย์อยู่นี้ฟึบและดูใบหน้านะคะ หน้าของฝั่ง iPhone เนี่ย skin สวยกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้รายละเอียดเนี่ยที่ชัดเจนมากๆเลยถ้าเทียบกับ Samsung รูปนี้นะคะ ไปกันต่อเอาแบบแสงเข้าเต็มๆกันบ้าง ถ้าแสงเข้าเต็มๆเนี่ยฝั่ง iPhone จะดูโอเวอร์เกินไปใช่ไหมฝั่ง Samsung นะคะจะให้สีที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คมชัดเนี่ยมากกว่านั่นเอง ทีนี้ค่ะเราไปลองถ่าย Portrait เนี่ยด้วยกล้องหน้านิดนึง เออฝั่ง iPhone ก็นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่ามีพี่บีมอยู่ด้านหลังนะคะ ก็ทำให้ตรงนี้เบลอไปเลย แต่ว่าฝั่ง Samsung ยังคงเก็บได้นะคะ ช็อตที่เหลืออันนี้ลองถ่ายมาให้ดูกันเล่นๆค่ะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเซลฟี่นะคะ ระยะยืดสุดแขนเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้ลองเซลฟี่เนี่ยด้านหลังนะคะ เป็นแบบเบลอๆ จริงๆเนี่ยอุ้มก็ชอบนะคะ ถ้าเป็น Portrait นะ ถ้าเป็น PortraitMode เนี่ยฝั่ง Samsung ก็กินเรียบเหมือนกันนะ ทั้ง skin หน้านะคะ ทั้งการเบลอด้านหลังที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้สำหรับตัวกล้องหน้าเนี่ยของทั้ง iPhone แล้วก็ฝั่ง Samsung นั่นเอง ซูมเป็นยังไงกันบ้าง อ่ามาเริ่มจากเลนส์หลักละกันค่ะ เลนส์หลักนะคะของฝั่ง Samsung เนี่ยจะเป็นความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนฝั่งนะคะ iPhone เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด การถ่ายภาพปกตินะคะ จริงๆทั้งคู่เนี่ยทำเลนส์หลักได้ออกมาดี ทั้งถ่ายคนถ่ายวิวอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ จะมีแตกต่างกันเรื่องของการรับแสงรับสีนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยต่างกันเยอะมากค่ะ ขยับมาที่ระยะ สอง เท่าค่ะ ที่ระยะ สอง เท่านะคะ ถ้าสมมติคุณถ่ายวัตถุหรือว่าสิ่งของไกลๆ จะเห็นเลยว่าฝั่ง Samsung นะคะ เก็บรายละเอียดนะ แล้วก็เก็บเนี่ยเรื่องของสีสันเนี่ยได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูตัวหนังสือตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้คือชัดเจนเนาะว่าฝั่ง Samsung นะคะ เก็บได้ดีกว่ามากๆ ไปกันต่อไปกันต่อที่ระยะนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเป็น สอง เท่าเนาะ อันนี้มาที่ระยะ ห้า เท่ากันบ้างค่ะ ที่ระยะ ห้า เท่าเนี่ยก็ยังคงต้องบอกว่าฝั่ง Samsung กินเรียบนะ ให้อ่านคำว่าขอให้มีโชคทรัพย์สิน อะไรนะ นับอนันต์นะ ตรงนี้นะคะจะเห็นเลยว่าฝั่ง Samsung เนี่ยทำได้ชัดเจนนะคะ คมมากกว่า ไป งั้นเราไปต่อค่ะ เมื่อกี้เนี่ย ห้า เท่าแล้ว ไปที่ระยะ สิบ เท่ากันดีกว่า ระยะ สิบ เท่าอยากให้ดูนิดนึง ถ้าดูเว็บแรกเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฝั่ง iPhone คมชัดกว่า คำตอบก็คือมันเป็น noise นั่นเองนะคะ ส่วนฝั่ง Samsung ค่ะ ก็อาจจะเห็นว่าเจ้าแม่ทับทิมเป็นคนมั้ง ก็เลยใส่เนี่ย beauty ให้นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> อันนี้คือความแตกต่างนะ เออ ขอไม่พูดถึงว่าแล้วกัน ไปต่อนะคะ อันนี้เนี่ยกลับมาที่ระยะ หนึ่ง เท่าค่ะ และก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ระยะ ห้า เท่านะ ระยะ ห้า เท่าค่ะ แล้วก็ที่ระยะ สิบ เท่า แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ คือถ้าสมมุติเนี่ยมันมืดหน่อยนึงนะคะ ฝั่ง iPhone เนี่ยจะเติมด้วย noise ตลอดเลย อันนี้เป็นระยะ สิบ เท่าเช่นเดียวกันนะคะ อุ้มถ่ายข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นเลยนะคะ อย่างภาพนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าฝั่ง iPhone เนี่ยค่อนข้างจะสว่างกว่า แต่ว่าอุ้มลองซูมให้ดูนิดนึงละกันว่า รายละเอียดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างอ่าถ้าสมมุติเราซูมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่ง iPhone เนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะไม่ดีเท่าฝั่ง Samsung นะคะ แต่ว่าได้ความสว่างมากกว่านั่นเองค่ะ ระยะ ห้า เท่าค่ะ ถ่ายโคมแดงเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ถ่ายนะคะ ภาพนี้เนาะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ไป ไปต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูอันนี้นิดนึง เราเนี่ยไปลองซูมนะคะ ภูเขาไฟฟูจิกันสักหน่อยนึง สิ่งที่มันแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือพอระยะซูมอ่ะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าไม่ได้มามาขยายดูแบบเต็มๆนะคะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฝั่ง iPhone เนี่ยอาจจะให้รายละเอียดเนี่ยที่คมชัดกว่าใช่ไหมคะ แต่พอเรามาซูมกันจริงๆแล้วอะฝั่ง Samsung เนี่ยก็คือเก็บรายละเอียดนะคะ ได้ดีกว่าเหมือนที่นั่นแหละด้วยความที่ระยะซูมนะคะของฝั่ง iPhone เนี่ยจะน้อยกว่า iPhone เนี่ยซูมสุดนะคะได้ยี่สิบห้า เท่าเนาะส่วนฝั่ง Samsung เนี่ยซูมสุดได้ที่ หนึ่งร้อย เท่า หนึ่งร้อย เท่าเนี่ยก็อยู่ระยะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วด้วยความที่เขาเนี่ยมีเลนส์ tele กับเลนส์ periscope เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะชัดนะคะทั้งระยะ สาม เท่าแล้วก็ระยะ ห้า เท่าอีกด้วยค่ะอ่ะไปต่อไปต่อ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะว่าวิดีโอเนี่ยมันแตกต่างกันไหม ให้ดูที่ระยะไกลๆหน่อยละกัน นี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทั้งสีนะ ทั้งความคมชัดนะคะ ของฝั่ง Samsung ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็สามารถซูมได้สุดได้ที่ หนึ่งร้อย เท่า แต่ว่าแต่ว่ามันมีบางกรณีเช่นเดียวกันค่ะ อย่างภาพนี้ อันนี้เนี่ยซูมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้า เท่านะคะ ก็คือ optical zoom ที่ ห้า เท่าเหมือนกันเนาะ อุ้มเนี่ยแอบชอบสีนะคะของฝั่ง iPhone มากกว่า หรือจะเป็นภาพนี้นะคะ ภาพนี้จริงๆก็ใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าเราซูมดูนะคะ แต่ถ้าดูที่ตรงนี้เนาะ ฝั่ง Samsung เนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะเก็บได้ค่อนข้างดีกว่าค่ะ มาดูการซูมในที่แสงน้อยนิดนึง อ่ะ มาที่ระยะเท่ากันนะคะ เห็นไหมให้ดูนะคะ สีสันรอบๆตรงนี้ทั้งหมด ฝั่ง Samsung เนี่ยจะเก็บได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ลองซูมเข้ามาให้ดูกันนะคะ หรือว่าภาพนี้เองก็ตามเห็นไหมจะเหมือนแบบมีไฟสาดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ฝั่ง iPhone นี่อาจจะดูครึ้มกว่าดูมืดกว่านิดนึงนี่ประมาณนี้นะคะ สีจริงเนี่ยค่อนข้างตรงฝั่ง Samsung ค่อนข้างตรงกว่านะคะ มันจะออกม่วงๆนิดนึงอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับการทางการซูมภาพ ทุกคนสังเกตอย่างหนึ่งป่ะว่าครั้งนี้นะคะ อุ้มจะไม่ได้บอกว่าโหตรงนี้เนี่ยฝั่ง Samsung ทำดีมาก ตรงนี้เนี่ยฝั่ง iPhone ทำดีมาก เพราะว่าทั้งคู่นะคะ สามารถจะถ่ายทอดเนี่ยออกมาได้ใกล้เคียงกันมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโทนมันขึ้นอยู่กับรูปแบบนะคะ ที่คุณชอบมากกว่าว่าคุณชอบแบบไหนนั่นเองนะคะ ต้องการให้มันแบบว่าแสดงผลสีสันจัดจ้าน หรือว่าต้องการนะคะความเป็นธรรมชาติมากกว่ากันนั่นเอง อันนี้คือในส่วนของภาพถ่ายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างวิดีโอนิดนึง อุ้มเนี่ยลองถ่ายจากทั้งสองเครื่องมาอ่ะไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวจะลองวิดีโอกล้องหน้าให้ดูกันบ้างนะคะ ระหว่างทั้งสองเครื่องเนี่ยเป็นไงบ้าง อันนี้เนี่ยคืออุ้มยืดสุดแขนทั้งคู่เลยนะ นี่ก็ยืดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเดินมาให้ดูนิดนึง นี่ตอนนี้อุ้มอยู่ที่สิงคโปร์นะ เซนโตซา ข้างหลังนี่เป็น Universal คนเยอะแยะมากมาย อ่ะ อันเนี้ยประมาณนี้ โอเคทุกคนคะ เสียงลมดังมาก ตอนนี้ นี่คือข้างหลังอุ้มเป็นภูเขาไฟฟูจิ สวยมาก วันนี้อากาศดีมากนะคะ กล้องหน้าของทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือเราย้อนแสงอยู่ตรงนี้เนาะ สมมติเดี๋ยวอุ้มหันไป นี่ให้โดนแสงหนึ่ง กล้องหน้าเป็นยังไงบ้างทั้งคู่ โอเค อันนี้เป็นกล้องหน้าของทั้งคู่นะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่า ด้านหลังนั่นคือจัดงานตรุษจีนที่นครสวรรค์นะคะ แต่ว่าอยากให้ฟังเสียงกันดูว่า เป็นยังไงบ้าง ฮ่าโอเค เดี๋ยวลองวิดีโอ UltraWide ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยเลนส์ UltraWide เป็นเลนส์ที่ หลายคนได้ถ่ายแต่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าได้ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวอุ้มลองสลับมาให้ดูนะคะ อันนี้คือ แบบที่อ่าไม่ย้อนแสงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเราสลับ ฟืบมาย้อนแสง เป็นยังไงบ้าง ใครที่ เก่งกว่ากัน นี่ ประมาณนี้สำหรับย้อนแสง
สำหรับงานวิดีโอนะคะ ก็ต้องบอกว่าฝั่ง iPhone เนี่ยก็เป็นแชมป์เนี่ยในฝั่ง Apple ใช่ไหมฝั่ง Samsung เนี่ยก็เป็นแชมป์งานวิดีโอเนี่ยในฝั่ง Android มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้าเทียบกันทั้งสองข้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่างอุ้มเองเนี่ยอุ้มจะชอบสีสันเนี่ยจากฝั่ง Samsung มากกว่า อุ้มรู้สึกว่ามันสามารถที่จะดึงนะคะ สีต่างๆ จนไปถึงเรื่องของการซูมวิดีโอคอนเสิร์ตพวกนี้ฝั่ง Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆอยู่แล้วนะคะ ด้วยระยะซูมของเขา และหลายคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคเนี่ยในการถ่ายวิดีโอนะคะ การซูมเนี่ยที่ไม่เหมือนกันฝั่ง iPhone เองเนี่ยเขาก็มีวิธีเนี่ยในการปรับเช่นเดียวกันนะคะอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปในส่วนของ part ถ่ายรูปนะคะในครั้งนี้ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีสไตล์มีโทนเนี่ยเข้ามาให้เราเนี่ยเลือกแบบ matrix เหมือนกันเลยนะ สามารถปรับเนี่ยได้เยอะขึ้นมากๆนะคะ ส่วนวิดีโอค่ะวิดีโอที่เป็นกล้องหน้านะคะ ฝั่ง iPhone เนี่ยก็ทำออกมาอาจจะอุ้มว่าอาจจะรู้สึกว่าฝั่ง Samsung สวยกว่านะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยถ้าสมมติมีการ pan ไป pan มาหรือว่าเห็นใน skin tone ของเรานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเลยว่า Samsung ทำได้ดีมากๆก็คือเรื่องของเสียง เอ่อถ้าบอกว่างานภาพนะคะ อาจจะสูสี แต่ว่างานเสียงนะคะ ทุกครั้งที่เปิดเสียงของฝั่ง Samsung จะรู้สึกเลยว่า มัน surround กว่า เสียงมันกว้างกว่านะคะ มันฟังแล้วเพราะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ยังสมเนี่ยกับเป็นแชมป์นะคะ ในการถือมือถือไปดูคอนเสิร์ตนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการเทียบงานภาพแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยของตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra เทียบกับตัว iPhone สิบหก Pro Max ค่ะ คลิปหน้าอยากให้มาเทียบกับอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน และคลิปนี้คุณเลือกตัวไหนมากกว่านะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเช่นเดียวกัน วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ